สวัสดีพี่น้องที่รัก นับถือพระ ย่อมนับถือเพื่อนมนุษย์ด้วย มีผู้ใหญ่ในอดีตท่านเคยเขียนหนังสือวิวรณ์เตือนสติคริสตชนในยุคแรกๆที่ทำตัว ไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับคำสอนของพระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าที่ทรงอุตส่าห์ยอมละทิ้งความสุขในสวรรค์ เสด็จลงมาพยายามสั่งสอนการเป็นทุกข์กลับใจอย่างแท้จริง กลับใจจากวิถีชีวิต ที่ไม่มีความสุขในความเป็นลูกพระของตน แล้วไปแสวงหาความสำเร็จอื่นใดในโลก เพื่อมาทำให้ตัวเอง มีค่าขึ้นในสังคม วิถีชีวิตที่เป็นการลืมพระ ที่ตนเองบอกว่านับถือไป กลายเป็นการนับถือตนเอง มากกว่านับถือพระ และในเวลาเดียวกันนั้น พวกเขาก็หลงลืมกันและกัน ในฐานะที่เป็นพี่น้องของตน และถือเป็นบุคคลคนเดียวกันกับพระเป็นเจ้าไปด้วย เพราะใครที่นับถือพระ เขาก็จะต้องรักและนับถือให้เกียรติเพื่อนมนุษย์ของเขาด้วย แต่นี่ นอกจากเขาจะไม่นับถือพระเป็นเจ้าอย่างแท้จริงแล้ว เขาให้ความสำคัญแต่กับตัวเขาเองเท่านั้น แต่เขา ยังทำเลยเถิดไปมากกว่าทำกับพระเป็นเจ้าอีกด้วย นั่นคือเขาได้ละเลยเพื่อนพี่น้องของเขาไปอย่างไม่เหลียวแลเลย เขาได้ทำไม่ดีกับเพื่อนพี่น้องอย่างมาก เพื่อที่จะให้ตัวเขาเอง ได้อยู่ดีมีสุขเพียงคนเดียวเท่านั้นในโลกนี้ ดังนั้นวิถีชีวิตของมนุษย์ในโลกแห่งบาปกำเนิดนี้ จึงเป็นวิถีชีวิตที่ทำผิดสองอย่างในตัวเอง นั่นก็คือ 1. ความผิดของการไม่นับถือตนเอง ตนเองที่มีค่าอย่างเหลือล้น เพราะเป็นบุคคลที่พระเป็นเจ้าทรงสร้างมา คือเป็นบุคคลที่พระรัก และเป็นบุคคลที่มีพระพรของพระ อย่างเต็มเปี่ยมอยู่ในตัวแล้ว แต่เขาไม่นับถือความเป็นของตนเองอย่างนี้อีกต่อไปแล้ว เท่ากับเป็นการไม่นับถือพระในเวลาเดียวกันไปด้วย ต่อให้เขามากราบไหว้พระอย่างไรก็ตาม แต่วิถีชีวิตของคนคนนี้ เป็นวิถีชีวิตที่ไม่นับถือตนเอง และไม่นับถือพระไปพร้อมๆกัน และสอง ความผิดของการไม่นับถือคนอื่นเป็นเพื่อนพี่น้องของตน เพราะเขาเอาแต่ตัวเขาเองเป็นใหญ่แล้ว เขาไม่นับถือพระ และสิ่งสร้างที่พระได้สร้าง เขามาให้เป็นหนึ่งเดียวกันกับคนอื่น เหมือนอย่างที่พระของเขาทรงเป็นอย่างนั้น คือพระองค์ทรงเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งและทุกคน แต่เขาต้องการเป็นบุคคลสำคัญเพียงคนเดียว แยกเอกเทศจากพระเป็นเจ้า และจากเพื่อนมนุษย์ของเขาทุกคน เพราะฉะนั้น นี่จึงเป็นความผิดประการที่สอง คือความผิดของ การไม่นับถือคนอื่นเป็นเพื่อนพี่น้องของตน พระเยซูเจ้าพระองค์จึงทรงตั้งพระทัยที่จะเสด็จลงมาสอนเตือนสติคนเราในยุคสมัยนี้ ให้ระลึกถึงจุดหมายในการดำเนินชีวิตที่ดีงามถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง และนอกจากจะทรงสั่งสอนเตือนสติพวกเราอย่างนั้นแล้ว พระองค์ยังทรงทราบต่อไปอีกด้วยว่า คงไม่มีทางที่พวกเราถ้าคิดอยากจะกลับใจมาเชื่อตามคำสอนของพระองค์นั้นแล้ว เราจะสามารถทำได้อย่างที่ตั้งใจนั้น เพราะปัญหาอุปสรรคในโลก ที่เป็นดินแดนเนรเทศนี้ มันได้บั่นทอนกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญา และกำลังทางวิญญาณของพวกเราไปจนหมดสิ้นแล้ว เราคงจะไม่มีทางจะฝืนทนความทุกข์ยากทั้งหลายในชีวิตของเราแต่ละคนไปได้ง่ายๆ แล้วกลับไปเป็นคนดีที่มีความสุขในตนเอง สามารถจะนับถือตนเองได้เหมือนอย่างเดิมแล้ว และ ก็ จะสามารถไปนับถือกันและกันเป็นพี่น้องต่อไปได้อีกด้วย ดังนั้น พระองค์จึงยอมที่จะมอบชีวิต และความยากลำบากของพระองค์ในการอดทนเป็นคนดีท่ามกลางคนไม่ดีในยุคสมัยของพระองค์ ยอมเสด็จเข้าไปในมรรคาศักดิ์สิทธิ์ ยอมให้คนอื่นเขาเหยียบย่ำทำร้าย และในที่สุด ทรงยอม ถูกพวกเขาเอาชีวิต ยอมเพื่อไถ่เรามนุษย์ ยอมอย่างนี้ ก็ เพื่อไถ่เรามนุษย์ ทดแทนสิ่งที่พวกเราคงทำกันไม่ได้ดีอย่างที่ควร อีกแล้ว แต่เพียงขอ แต่พระองค์ เพียงขอให้พวกเราออกแรง พยายามกันหน่อยเท่านั้น แค่นี้ก็พอแล้ว แต่ แค่ที่พระองค์ทรงยอมตายแทนสิ่งที่เราคงทำกันไม่ได้ดีอย่างที่ควรอีกต่อไปแล้ว และทรงขอ ให้เราเพียงแค่พยายามของเราคนละเล็กน้อยอย่างนี้เท่านั้น พวกเรามนุษย์ ก็ยังจะไม่ยอมทำกันอีก พวกเรามีโอกาสที่จะค่อยๆคิดกลับใจของพวกเรากันอย่างนี้ พวกเรามีเวลาทั้งชีวิต แต่พวกเรา ก็ใช้เวลาในชีวิตของพวกเราสิ้นเปลืองกันเหลือเกิน พวกเรา ได้ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปอย่างไร้ค่า พวกเรา มัวหลง ระเริงอยู่กับความสุข ความสำเร็จ ที่ได้มาจากการเป็นคนหลงแต่ตัวเองอยู่อย่างนั้น พวกเรา ไม่ยอมจะเอาใจใส่ แก้ไขตัวเองกันสักที พวกเรา เอาแต่แค่มานับถือศาสนาแต่เพียงเปลือกนอกกันอยู่อย่างนี้เท่านั้นเอง ดังนั้น ผู้ใหญ่ในสมัยคริสตชนยุคแรกๆท่านจึงเขียนหนังสือวิวรณ์เตือนสติผู้คนที่ทำตัวเฉยเมยกับความรักของพระ ที่สู้อุตส่าห์เสด็จลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อพาเรากลับสวรรค์กัน แต่พวกเราก็ยังไม่กระตือรือร้นที่จะสนใจเอาใจใส่ความรักของพระอย่างนี้ หนังสือวิวรณ์บทที่3ตั้งแต่ข้อ15เป็นต้นไป ซึ่งก็เป็นคำเตือน ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในพระธรรมเก่า ท่านก็ได้เคยสั่งสอนผู้คนในอดีต ตั้งแต่ในหนังสือประกาศกเยเรมี ที่เราอ่านในวันนี้แล้วด้วยเหมือนกัน หนังสือประกาศกเยเรมีบทที่31ข้อ31ถึง34พี่น้องที่รัก พวกเราคริสตชนในวันนี้ เราก็อย่ามัวแต่กล่าวคำว่าอาเมนอาเมน เจ้ยแจ้วกันอยู่ในวัดอย่างนี้เลย เจ้ยแจ้วกันอยู่ในวัดและในการสวดของเราอย่างนี้เลย ขอให้พวกเรา ไปออกแรง พยายามเปลี่ยนแปลงวิถีการดำเนินชีวิตของพวกเราให้มันจริงจัง กันสักหน่อยเถิด ออกแรง เพียงน้อยนิดเท่านั้นเอง พวกเรา อย่ามัวแต่หลงระเริงอยู่กับความสุขที่ไม่เที่ยงกันอยู่เลยนะพี่น้อง พระวรสารนักบุญยอห์นบทที่ 12 ข้อ 20 ถึง 33 พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ